ทรงรัตน พิมานชัย กิ่งแก้ว พรังพร้อมพวกพลไกล เห็น เรือกระบวน ต้นเพลว พรืดพริ้ง พายทอง นาวา เน่นเป็นขนาด สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดชอย ลอยหลังสิน เพียงหง ทรงพรหมิน
ขึ้นในวันนี้ ดังที่ได้ทราบกันว่า วันสุนทรภู่นั้นตรงกับวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระศรีสุนทรโวหาร หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ กวีไทยที่มีชื่อเสียงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และมีผลงานที่มีชื่อเสียงหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ซึ่งเป็นวรรณคดีเอกของโลก และผลงานนิราศซึ่งได้รับการกล่าวถึงอย่างมาก ด้วยผลงานดังที่กล่าวมานั้น องค์การยูเนสโกได้ยกย่องว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านงานวรรณกรรม เมื่อพุทธศักราช 2529 บทร้อยกรองที่ท่านประพันธ์ไว้มีความไพเราะเป็นที่ประทับใจ ให้ทั้งแง่คิด ปรัชญา สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีประโยชน์มากมาย นอกจากนั้นยังสามารถนำบทประพันธ์ต่างๆ มาใช้ศึกษาในเรื่องของหลักภาษาไทย สังคมในอดีต และวรรณศิลป์ได้อีกด้วย ดังนั้นสุนทรภู่จึงมิใช่เพียงบรมครูด้านการแต่งกลอนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเป็นบรมครูทางด้านภาษาไทยอีกในหนึ่งด้วย ทั้งนี้ขอขอบคุณคณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมสุนทรภู่คู่ภาษาไทย ประจำปีการศึกษา 2565 ขอให้กิจกรรมในวันนี้จงประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเปิดกิจกรรมสุนทรภู่คู่ภาษาไทย ของโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม ประจำปีการศึกษา 2565 ณ บัดนี้
ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยขอกราบขอบพระคุณ
เดินต่อกันไปเลยครับ เดินต่อกันไปเลย ขึ้นแล้วก็เดิน ขึ้นโพสแล้วเดิน เอ๊ะตัวเอ้ยอะไรวะนะ มาแล้วนะฮะ
Bésame, tócame y baila conmigo.